กูแทบวายเหี้ย
เออกดเค
ไหนเดี๋ยวดิ
อันนี้เริ่มแล้วอุ้ยอุ้ยทำไมเมาส์กู
เมาเร็วมากคนหนึ่งเลย
ปรับเมาส์ตรงไหนวะ Control
อ๋อนี่ไง control
1.5 ไวอยู่ดีวะ เฮ้ย
เฮ้อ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 
เคจัมโหเคจัม อินเฟส
ทำไมฮุกกี้มัน ดูไม่สมประกอบเลยวะ
อินเฟสสเตชันเฮ้ยเฮ้ย
ฮึบฮึบ
เฮ้ย
ฮึบฮึบเฮ้อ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 
เอาไฟฉายกับไอ้นี่ไฟฉายเดียวกันอะ
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ
กระดาษเราเฉยๆบอกว่าให้แดกอะไรนี่หยิบเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันจะ
ระวั
สอนสอนเล่นเฉย
งให้ค่าความเหนื่อยของคุณถ้าเกิดว่าคุณ มันสามารถช่วยคุณจากการตายได้ถ้าเกิดว่าคุณนั้นสามารถบริหารได้ดี
กด R เพื่อใช้ไอ้นี่
บริหารก็คือ แต่ไม่น่าหรอก
พร้อมยัง
กดไง สวัสดี
กลับมาเนี่ย
ไหนไฟฉายกดอะไรวะกูไม่เห็นมีเลย
กดอะไรวะ
กด I แล้วกดคลิกแล้วก็ equip อะ
อะ
ทำไมกูไม่เห็นมีไฟฉายเลย
อะ
มึงไปรับมันดิ
เลิกพิมพ์สักทีไอ้เหี้ย
กด I กด
อ๋อนี่ไง
I ดูของดิ
ได้แล้วได้แล้ว
I แล้วคลิกอะ equip อะ
ไปไปไป
แล้วกด F
นี่ไงให้ทำอะไรอ่ะ
มันไม่มี
ตาม
ไม่มีคีย์ลัด
มานี่ก่อนตามมานี่ก่อนตามมานี่ก่อนมาเอาอุณหภูมิไป
มันไม่มีคีย์ลัดเหรอเนี่ย
เออมันต้องไปเอาอุณหภูมิมาตรวจ
เฮ้ย
นี่อะไรเนี่ย แขนคน
เก็บ
เข้ามา
เนี่ย
เอกสาร
กด Z กด Z กด Z
โห มันดูไม่คล่องตัวเลย โอ้ย
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
เออ
ขโมย
เออ
ขโมยขโมย
อะไรอ่ะ
อ๋อไอตรวจโควิดนะพี่
เออ
speedrun speedrun เฮ้ยเอามันมีเหนื่อยนี่นะว่ะ
พี่
ใช่ซ้ายล่าง
ทำเป็นคีย์ลัดได้แล้ว ชึบชึบ พี่เฟิร์สไป
รอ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 
ไอ inventory กด tab
เป็นปี equip ได้นะพี่แบบ equip ทีละอันเลยมันจะได้แบบคีย์ลัดได้
รอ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 
โอเค ไปไหนกัน
มาเนี่ยมาเนี่ย
เก็บเอกสารมาแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
เออเออเออ
แล้วก็ถือไอ้เครื่องอุณหภูมิมันจะบอกว่าห้องนี้มันกี่องศาเนี่ย 0.35 อะไรเงี้ย
ลุมสี่
ลองถือดู
เจอน้ำ
35นี่ห้องเลยห้อง4 0.35 ก็จำไว้ อันนี้ห้องอะไรห้อง2 9.65 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้อ
เพื่อไปหาห้องก่อน
เฮ้อ
เออเออ
ระวังผีนะ
อุ้ย
เออ เออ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 
เจอแล้ว เฮ้ย มันเจอใครอะ
ผมขึ้นข้างบนแล้วนะ
เฮ้ย จิ๊เจอกูนี่แหละไอ้เหี้ย เฮ้ยทางตันไอ้เหี้ย
<laughs>
อย่าทำกู
พี่เฟิร์ส พี่เฟิร์สอยู่ไหนอะอยู่นั่นเหรอ
มันอยู่ตรงเนี้ยด้านขวา
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวิ่งได้ไงวะ
จุกโดนจุก
พี่มันอยู่หน้าห้องผมอ่ะห้องหนึ่งเนี่ย
<laughs>
ไอ้เหี้ย เออ
ถ้าบัวต้องจุกเหรอ
ห้องหนึ่งเหรอ จุกแล้ว <laughs> จุกมาแล้วเนี่ย
เหลือห้องอะไรตอนนี้หนึ่งสองครบแล้วนี่ใช่ไหม
อ่ะแล้ว
เอาห้องสามนี่
ห้องสามอะห้องสามอะ
แล้วใครมาตกใจแล้วห้องสาม ห้องสามไปไหนลองเปิดดูดิเผื่อเจอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แล้ววิทยุมาทำอะไรได้เนี่ย
ห้องสามอยู่ไหนวะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
เฮ้ยตกใจ
เฮ้ยพี่เฟิร์สอ้าวใครเนี่ย
พี่
ไม่รู้ เฮ้ย
เรดิโอกด R อ๋อ
เฮ้ยอะไรอ่ะ ยา
โอ้กด R โอ้อะไรของมึงเนี่ยโอ้ย ได้ call space bar ไป radio ต้องกด R ไว้แชทกด V ถูกป่ะนี่วะฮัลโหลฮัลโหล
อุ้ยไอ้เชี่ย
เสียงโคตรดังไอ้เหี้ย
ฮะ
<laughs> เสียงคนดังจริง
ห้องหนึ่งอะไรวะห้องหนึ่ง7.25
อยู่ไหนกันน่ะ
พี่เจอแล้วไง ห้องหนึ่งครับ
ห้องสอง 9.65
รูมสาม
เฮ้ยรูม39
ที่มันเขียนติดกำแพงรูมสามนี้ใช้ป่ะเนี่ย
ใช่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 เอามาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
ต้องพิมพ์ไงกดพิมพ์ไง
ห้องสามเลย เออมาบอกมาบอกมาดูพี่เอง
6.20
พี่อยู่ไหนกันน่ะโอ้เชี่ยมัน
อยู่ตรงห้องใส่รหัสอ่ะ
มีคนไปหาพี่ด้วยวะตรงนั้นน่ะ
อุ้ยเหี้ย
รูม39อยู่นี่ปะครับ
มันคือเสียงกดรหัสเหรอเสียงดังยังวะ
อืม
มันเป็นความ
กูได้เรื่อยมาละ
ไม่มีตู้
รักที่ไม่ถึงกับ
เฮ้ยไอ้เชี่ย
เฮ้ยมารวมหน่อยรวมหน่อย
ไอ้เชี่ยหลบตู้
ได้ได้ได้ เฮ้ยผมอยู่ห้องสองละอยู่ใกล้ๆเนี่ยพี่อะ
กูอยู่ไหนวะเนี่ย อุ้ยเฮ้ยกูตกใจนะ
เฮ้ย
นี่
มันอยู่หน้าประตูนู่นนะพี่มันอยู่นู่นน่ะ
เฮ้ย
นี่ตามมา
นู่นนู่นนู่น
กูเจอ
ตามมาตามมาเฮ้ยตามมานี่
เอ้ากูเจอห้อง กูอยู่ห้องเกิด
เฮ้ยตามมานี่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 
มันอยู่หน้าห้องนู่นนะพี่มันอยู่หน้านั่นนะ
เออ เออช่างมันเถอะ
มันอยู่หน้าตรงนั้นเลยนะ
เอ้ยอย่าไปกลัวเลยมันไม่เคยเจอดิ
เฮ้ยยังไง
พี่ทำอะไรเนี่ย
อ้าวไอ้เหี้ย
มันยืนบั๊กอยู่น่ะ
ต้องเลื่อยเข้าไปข้างในอ่ะ
เฮ้ย ไอ้โยง
มียาผมมียาเพียบเลยว่ะ
เฮ้ยมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเข้ามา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 
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ้าวพี่ไปพูดทำไมกับมัน
มุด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 
มันจะมาหาเราหรอก เออ
ไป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 
มันเข้าไม่ได้
อุ้ย อุ้ย
สกู
ไป
เอา
ไดเวอร์
แล้วอ่ะ
ไขควงอ่ะไขควงไปไหนละหยิบเลยใช่ไหมตามมานี่ตามมานี่ตามมานี่
อยู่ที่กู เออ ตอนนึงกูเปลี่ยนเป็นไอ้นี่ก่อน
ไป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 
เฮ้ย เดี๋ยวนะเปลี่ยนอะไรกันผมว่าเรดิโอไม่จำเป็นว่ะเปลี่ยนเถอะ
เอาทิ้งไปเลย
เป็นยาบ้าแล้วกัน
อ่ะมันอีควิดไม่ได้เหรอ
ยาไม่ไว้เวลาเจอผี ไม่ได้มันเป็นของใช้ ตามมานี่ ตามมานี่ให้หมดเลย
ไหน
เนี่ย
แล้วมันกดเป็นคีย์ลัดไม่ได้พี่ยาเนี่ย
ยาต้องกินเอง
เฮ้อเฮ้อ
ต้องกดกินเอง
ต้องกดใช้อย่างเดียว
ต้องให้เฟิร์สไงให้อ่ะเปิดได้หน่อย
เฮ้อเฮ้อ
โอเค
โอเพน
เฟิร์สไปห้องซ้ายเฟิร์สไปห้องซ้าย ต้องแบ่งห้องกันโบไปห้องขวานะข้างหน้าเนี่ยนะ
ได้ได้
ห้องเนี้ย
ลงไปเลยใช่ไหมว้าวปับ
ลงมาเลย แล้วมึงก็จะเปิดกุญแจ
อะไรอันนี้คืออะไร
เมื่อวานกูเล่นถึงแค่นี้แหละกูไม่รู้ว่าต้องไปไงต่อมันต้องเปิดครบทุกห้องมั้ง
การ์ดสีเหลือง
แล้ว เอากุญแจไปเปิดในห้องไอ้นั่นอ่ะ
โอ้โหห้องเฮียเนี่ยมีศพด้วยเฮียคือเฮียเนี่ย
มันมีลูกศพ ห้องเขียวเราเหลือกุญแจแล้ววะ เหลือห้องนี้ปะ
สีฟ้า
เออเดี๋ยวปีนแล้ว
ผมได้การ์ดสีแดงมา
เอ้าประตูล็อก
เปิดมาแล้ว
เฮ้อ
เฮ้อ
เตะห้องนึงอะ
นี่ไงห้องนี้
มาเจอกันห้องเดิมอะ
เออเปิดอยู่
ห้องที่มีรหัสอะ
อยู่ตรงไหนวะห้องเสร็จรหัส
เมื่อกี้ผม
ห้องที่มีใส่รหัสจี๊ดๆเมื่อกี้
อ่ะ ไม่รู้ไม่รู้
ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วไป ห้อง
อยู่นี่อยู่นี่
กูมาห้องแรกสุดอะ
ขวามั้ง
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่นี่ ใครวะน่ะไปนู่นน่ะไอ้โบอันนี้ มันต้องไปห้องนะฮะ แล้วก็เอาคีย์การ์ดไปใส่แล้วก็ต้องดูตรงสมุดโค้ดที่มันให้มา
ด้านหลังอ่ะ
แดงเขียวอ่ะ ใครได้ใส่แดงหน่อยดิใส่เขียวต่อ
พี่เฟิร์สใส่แดงเลย
ใครมีแดงอ่ะ
ไม่มี มันออกไงเนี่ย
อ่ะ
ผมมีแดงผมมี
ใส่แดงให้หน่อย ใส่
การ์ดไหนการ์ดหนึ่ง
เออ
การ์ด
ใช่ไหม
เอ่อเอ้าไปไหนวะอ๋อนี่ไง use แต่ละผมเสียบแล้วเนี่ย
ทำไมกดตอบไม่ได้วะ
อ้าวออกมาละ
งั้นขอการ์ดหน่อยดิกด drop มาให้หน่อยถ้างั้นอะ
เออ
กดไอแล้วคลิก
เกมนั่นนึง เกมแม่ง drop
ไปนี่
ลำบาก สีแดง
เฮ้ย
กับสีเขียวเป็นก็คือโค้ดดำ
เฮ้ย ลบก่อนลบก่อนลบก่อน
เออ
ไม่มีเลย
เสียงชัดเจนบอกไม่มี อะไรวะ
คือมันต้องเรียงโค้ดสีไปเลยเหรอพี่ยังไง
น่าจะไม่รู้เหมือนกันอะ
เอาสีแดง
ไม่รู้เลย
เขียวก่อนนะ
แดง เขียว อะไรต่อวะ แมปคอลเลอร์
แล้วก็
เปิดได้ไหมไม่ได้แล้วมันต้องเปิดไงอะ
ได้ไหม อ๋อเดี๋ยวนะมันเอาโค้ดสีขาวเนี่ยเลยเนี่ย
อ๋อเหรอ
เอออ่ะสีขาวว่าเป็นแดงกับน้ำเงิน
อ่ะ อ๋อแดงน้ำเงินโอเค ที่มีพอดีเลย แดง
ด้วยความฉลาดของอันน้อยนิดของผมมันน่าจะเป็นอย่างนี้นะ
เฮ้ย
โอ
เปิด้แล้ว
จริงวะ
เปิดแล้ว
แล้วต้องเอาการ์ดกลับป่าวะ
อันนี้คืออะไร
ไม่รู้ อันนี้ยาพี่
empty
เอากลับไม่ได้
อย่าเพิ่ม ยาบำรุงหัวใจอะ
เฮ้ย
โอ้โหแพลตฟอร์ม
ไอ้สมุดอะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยลืมกดวิ่ง
อะไรวะน่ะ
เออ
บอกว่าให้จ่ายให้เอาของมาใส่ แล้วไฟมันจะสว่าง
ให้ดูตามให้ดูไฟให้ดีๆนะ
อ๋อไฟ
ให้ดูตามแสงสว่าง
เนี่ย
สีแดงห้ามคือตาย ลงได้สองสีก็คือสีเขียวกับสีเหลืองเท่านั้น
มาแป๊บนึง
คือต้องเล่นเกมอะ ใช้ยังไม่ได้ใช้มันไม่ได้
นี่คือสมุดอะไร แดงคือห้ามไปเหลืองคือระวัง
ไม่ดาว ใช่ทำขึ้น
เขียวคือไปได้
โอเค ผมว่าน่าจะเฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ย อะไรอะ
โอ้ยนี่ไง Red light Green light ใช่ไหม
เอ็ดไลน์
ไม่รู้อะลองโดดดูอ้าวไอ้เหี้ยตก
อีไลน์ เอา
เอออ้าว
ตายไปเลย
เฉย
เฟิร์ส แล้วเกิดใหม่ได้ไหมเนี่ย
เอ้า ใครตายวะ
ไม่มี
อ้อ
ไอ้โดนตาย
อ้อ
กูตาย
รอ 5 นาทีอะ
5 นาทีเกินไหมอ่ะ
โอ้โฮรอ5นาทีเลยเหรอพี่
เออ
มันคือยังไงวะ อ๋อ
รอ
คือห้ามโดนไฟเหรอ
คือน่าจะห้ามโดนไฟแดงอะ
ไอโบผีมาโบผีมา
โดดยังไงนะห้ามโดนไฟแดง
อะไรของพี่มันมาไม่ได้
เฮ้ย
เฮ้ย ปิดตูได้ด้วย
เฮ้ยกูเห็นเงามึงด้วย
ใช่ฮะ
เออเงาเหมือนตัวอะไรไม่รู้อะมันเป็นปีศาจป่ะ
เดี๋ยวสปอยข้างหน้าเป็นไง
อ่านใหม่ อ่านใหม่ดีกว่า เฮ้ยไม่กูเห็นพวกพี่เป็นเงาพี่ๆวะ
เห็นปะ
ห้องนี้ใครน่ะ
ไฟส่องคือไปได้ถ้าเป็นไฟแดงก็ระวังถ้าเป็นไฟ ถ้าไม่มีไฟคือตายอ๋อ เข้าใจแล้ว
ไฟแดงไฟแดงก็ตายใช่ไหม
ก็ตายเหมือนกัน
ต้องไฟขาวอย่างเดียวเหรอ
อ๋อไฟแดงก็ไปได้พี่แต่แค่ว่ามันมีเขาเรียกว่าอะไรมันมีเวลาจำกัด
ไว้อะ
ตอนนี้ผมเกิดแล้วเนี่ย
แล้วเราต้องหาประตูอะ
ใช่ไหมเกิดแล้วเกิดแล้วผมเจอประตูแล้วเกิดแล้ว
เฮ้ยทำไมโบตื่นได้กูไม่เห็นจะตื่นได้เลยอะ
เออ ตื่นได้ไงวะ
ผมได้ยินเสียง ได้ยินเสียงหัวใจ
อ๋อนี่ไงประตูอ๋อมันต้องมาหาประตูมันต้องวิ่งหาประตู
แล้ว ทำไงอะ
ประตู
ผมได้ยินเสียง
ยังไงวะ
ขาวอ่ะ
หัวใจประตูขาวๆพี่
เออตื่นแล้ว
เขาขาว
ภายใน
จะได้ยิน
ไงวะ
มันจะเป็นเสียงวื้งเนี่ย
เสียงหัวใจเต้น
ถ้ามันใกล้ๆมันจะเสียงหัวใจเต้น
นี่เหรอ
ใช่เสียงหัวใจเต้นเจอแล้วเนี่ย
เนี่ย เขาขาวนี่ปะ
เออที่มันจะ
แล้วทำไงอะ
ประตูขาว
แง้มขาวๆเดินเข้าไป กด E วะ
ไม่เห็นเป็นไร หายไปแล้ว
ๆนี่เล่นยากอะ
จริง
จะรู้ได้ไงว่าตรงไหนแบบมันเริ่มตรงไหน
นี่ไงข้าม
พี่เฟิร์สระวังเด้อ
ข้าม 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 ข้ามอุ้ย ข้าม
เฮ้ยเยโด
อะไรก็ได้มากูสักอย่างอะ
ไปแล้วจ้า
เฮ้ยพี่เฟิร์ส
เดี๋ยวกูเปิดประตูให้มึงก่อน
ระวังนะพี่ เฮ้ย
พยายามอยู่
ยังรอดว่ะ
เฮ้ยโดด น่าจะต้องอยู่แค่แสงไฟ
ยังรอดอีก ใช่มีแสงไฟ
เอื้อ
ฮึบ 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 เฮ้ยกูยังรอดยังรอดยังรอดอยู่ฮึบ
ได้
ฮึบ
เฮ้ยแม่ง
ตายแน่
ประตูเดิมเลยนี่หว่า
เฮ้ยไม่ตาย ฮึบ ยังรอดอยู่ยังรอดอยู่ผมยังรอด
เกิดมาอีกครั้ง ยังไงเกิดได้อีก8 ครั้ง แสดงว่ามันรวมกันเลย
เฮ้ย
เกิดได้10 ครั้งรวมกัน อุ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยตกไอ้สัตว์
เฮ้ยอ๋อมันมีที่พักด้วย มันมีที่พักอยู่
ไอ้เหี้ย กูตกตาย เปลืองชีวิตไหมไอ้เหี้ย
ฮึบ เฮ้ย ผ่านแล้ว
เฮ้ย
รอคนมาเปิดประตูอะ
แป๊บหนึ่งเมาแล้ว เอ้า อันนี้คืออะไร
อุ้ย เริ่มใหม่เหรอ โอ้โอ้โอ้ เฮ้ยผมเจอศพ พี่เฟิร์สมีคนสักคนต้องเปิดประตูให้ผมอะ ข้างบนเนี่ย
Open Gate เนี่ยเหรอ
ใช่
กดแล้วเนี่ย
อืม เปิดดิ เปิดสิ
แล้วไปกดแล้วไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย
พี่ลองกดอีกทีไหมกด reset แล้วก็เปิด Open Gate
Reset โต Open Gate
แล้วของมึงอะเฟิร์สได้ของมันอะ
เก็บหมดแล้ว
ต้องไปนี่ไง
นี่ไงมาแล้วน่ะ
Press the button open เปิดประตู
ในประตูเปิดแล้ว
นี่ไงประตูเปิดแล้วแต่ว่าพี่ต้องไปเล่น
เดี๋ยวกูเอง
มั่นใจในการพาครัวของพี่พี่นี่ช่ำชองเป็นอันดับ หนึ่งของโลก
ระวังให้ดี
คือเล่นยังไงนะโบ
กูควร จะโดดไม่ข้าม
ต้องรอแสงเหรอ
ก็
เออ
แสงไฟสีขาวกับสีแดงอะไปได้แต่ว่าสีแดงมันจะ
เนี่ย โดด โดด โดด
หยุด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  หยุดก่อนพี่เออเฮ้ยพี่ไปไปเลยไปเลยไป สีแดงอะมันจะไปแบบมันจะหายไป มันจะมีเวลาจำกัด รอสีขาวเท่านั้น
แสงข้างหน้า มันยังไม่เกิดเลยอะ
รอสีขาวเท่านั้นพี่
ถึงเหรอวะ
รีบไปรีบไปรีบไป
ถึง
เอาแค่สีขาวพอ
ดูได้เลยซ้ายขวาหน้าหลังเฮ้ยตรงนี้
นั่นน่ะ
ไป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 
อีกอันหนึ่ง
ซ้ายต่อ โอ้ไม่ รอแป๊บนึง ขวาขวาขวา
เฮ้ยพี่โอ้ได้ว่ะ
ขวาขวา
เฮ ทีนี้พี่ก็ขึ้นไปประตูเปิดแล้วเนี่ย
อยู่ตรงนี้มันไปได้เลยวะไม่เอา
ไปได้เลย
ไม่รู้
รอ
รอก่อน
ไปได้เลยพี่ไปได้
อย่าพึ่งเลย รอก่อนรอก่อนเอาชัวร์
ถ้ามันไม่มีไฟไปแสดงว่าไปได้
ประตูมันเปิดแล้วอะข้างบนนั่นน่ะ
รอดยังวะ
ไปไปนึงนะกูขอลองเสี่ยงมึงถอยหลังนะเดี๋ยวกูจะลองกระโดดไปข้างหน้าเดี๋ยวกูเสี่ยงให้
อ่ะ
ไปได้เลย
อืม
โอเค
แล้วทำไงกับโบอ่ะ
ต้องมาปะ
ก็
เอ้ยโบต้องรีบเปิดประตูอีกรอบนึงวะ
ไหน
เนี่ย
ประตูไหน
ใช่ปะประตูเลื่อนมันจะปิดอ่ะเฮ้ยหรือมันไม่เปิดให้โบได้วะ
เอ่อ
นี่ปะ
นี่รีบไปต่อ
นี่ลิฟต์
ประตูมันจะปิดเรื่อยๆเหรอ
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
ประตูเลื่อนอ่ะ
งั้นก็ reset เลยก็ได้ไม่เป็นไร
หนึ่งสองสามสี่ดูเฮียอะไรเนี่ย puzzle ต่อ อุ้ยเชี่ย
อาเดี๋ยวผม
เนี่ยกระดาษอ่ะ1 2 3 4อะไรไม่รู้
เริ่มใหม่ก็ได้ไม่เป็นไรผมไปเอง
มันได้ใช่ไหม
ได้ๆๆ เริ่มใหม่ โอ้ยอ เหี้ย กวนตีนนะเรา ไอ้สัสเฮ้ยทำไมไม่มีตรงหงสักทีอะ
ใจเย็น
เออ
ใจเย็นๆรอแก้ puzzle รอปะ ดอกจันไปซ้าย กลัวอะไรอ่ะ
ไม่กล้าไปต่อ อุ๊ยเชี่ย ฮึบ
หนึ่งสองสามสี่ หนึ่ง
ขวาก่อนดีกว่า
สองสาม
ตรง
เค
รอ ตรง ขวา
ผ่านแล้ว
โอเค
โอ้โฮ ระดับเต็กกี้สักอย่าง
นี่ปะต้องไปลิฟต์เหรอ
เดี๋ยวแล้วเราสำรวจหมดยังพี่
มันมีแค่นี้ลองรีบดูดิ
หมดแล้วไม่มีอะไรแล้ว มันบอกว่าอะไรไม่รู้รหัสอะไรเนี่ย
เนี่ยโบน่ะมันมีกระดาษแล้วไม่รู้น่ะ
อันนี้อะไรเนี่ยเป็นบาร์โคดเหรอ
1 2 3 4 รหัสเปล่าไหนีลิฟต์เปล่า
ที่มันม ที่มันมี sharp ตรงน่ะข้างหลังน่ะเห็นปะ
sharp หลัง sharp 1 2 3 4
เนี่ยมึงมาดูข้างหลัง
มัน
มันมีอันนี้อยู่
ใช่ด้านหลังมันจะมี sharp อยู่แต่ว่าแล้วมันเรียงยังไงอะ
เออนั่นดิ เอาแค่หนึ่งสองสามสี่อ่ะ
ลองกดลิฟต์ไปชั้นหนึ่งแป๊บกูเดี๋ยวมา
ได้พี่
ต้องไปพร้อมกันปะ
ไม่ถูก
เราต้องแก้อะไรก่อน
37 เดี๋ยวนะ อ๋อเดี๋ยวนะ หลังชาร์ปเท่านั้นเหรอ ผมว่าหลังชาร์ปต้องดูรหัสหลังชาร์ปเท่านั้นพี่
เออ
เรียงจากเนี่ยนะที่ไม่ชาร์ปนะเฉพาะ
หนึ่งมันอยู่ไหน
หนึ่งสองสามสี่เนี่ย
ชาร์ปนะ
5873กว่าใช่
5873เออ
ทำไมมันถึงเป็นเลขนี้วะ
อ๋อนี่ไงก็ มันเรียง
อ้าวไปแล้ว
เอ๊ะ อ้าว Escape ไปแล้ว
5873 อ่ะ
พี่เฟิร์สมา
ชนะแล้ว
ป่ะ
อ้าวไม่ใช่ไอ้เหี้ยแล้วกดออกไงเนี่ย5873
3
ไป โอ้ออกแล้วเหรอ
จบเกม
มีหลายด้าน
เอ้า
มีหลายด้าน
จบเกม <chuckles>
มีหลายด้านมึงไม่ต้องกลัว
อุ้ย
อุ้ยโอ้ยเอ้ย
อืม
ที่เข่าใครวะตกใจหมดเลยอะ
<laughs>
ตกใจหมดเลยเหี้ย
แล้วของหายหมดเลยอะ
แย่เลยตกใจพี่หมดเลย
ของหายหมดเลย
ของหายหมดเลย